ที่นี่ครับว่าว่าสิ่งที่กู้ยากที่สุดคือศรัทธาของพี่น้องประชาชน ผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยรู้ดี ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการเลือกตั้งครั้งหน้า สิ่งเดียวที่เราจะทำได้ในฐานะเป็นรัฐบาลก็คือเราก็ต้องทำงานให้หนัก เพื่อที่จะให้คนที่เขาเคยเลือกเราแล้วไม่ชอบที่เราจับขั้วแบบนี้เขาอยากจะหันมามองโดยผลงานของเราบ้าง และผมเชื่อครับว่าสิบล้านเสียงของเราคงไม่ได้อยู่ครบ นะครับมันต้องไปเสียไปบ้าง แต่ว่าอย่างที่บอกครับสิ่งที่พี่ปุ่นพูดมาจะรับไปพิจารณานะครับ ก็เมื่อไหร่ที่ท่านสว ลง ทั้งหมดในสภาโล่งๆแล้ว ก็ขออนุญาตรับไปพิจารณานะครับเราอยู่ที่ก้าวไกลว่าจะยินดีกลับมากับเราหรือเปล่า นะครับขออนุญาตเอ่อเดี๋ยวจะออกนอกเรื่องไปนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตเดี๋ยวไปว่ากันตอนนั้นแต่ว่าผมเรียนว่าวันนี้ครับเอ่อถามว่าวันนี้เป็นเป็นรัฐบาลแล้วนโยบายสิ่งที่เราเจอเนี่ยคืออะไรผมเรียนอย่างแรกเลยครับนั่นคือข้าราชการครับ ข้าราชการที่เคยเป็นรัฐข้าราชการมาตลอดสมัยคุณประยุทธ์เนี่ย มาวันนี้เขาอยู่อย่างนี้มาเก้าปีครับ พอมีนายกที่ต้องบอกเรียนตรงครับนายกท่านเป็นเหมือน ซี อี โอ บริษัทมา การเอาการทำงานในรูปแบบ ใหม่ๆเข้ามาหรือแบบที่วันหยุดก็ทำงานวันหยุดก็ประชุมถ้าใครจะเห็นว่าสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยถ้ามีเรื่องด่วนเนี่ยท่านนายกบอกเรื่องด่วนมากเลยเดี๋ยวไปวันจันทร์รอประชุม เพราะว่าข้าราชการเขาไม่มาให้ แต่นายกคนนี้บอกวันหยุดก็ประชุมวันเสาร์อาทิตย์ว่างก็ประชุมก็ลงพื้นที่ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับแล้วก็เปลี่ยนผมเชื่อว่าคุณหมายทราบดีว่าการทำงานกับข้าราชการที่ที่อยู่มาแบบนี้ เราจะเจอแรงต้านอะไรบ้าง เพราะข้าราชการเขาเหนื่อยเท่าไหร่เขารับเงินเดือนเท่าเดิมถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ที่มองว่าเรา เราต้องเผชิญแน่ๆแต่แน่นอนครับหน้าที่ของรัฐบาลปฏิเสธไม่ได้จะโทษว่าข้าราชการเดินไม่ใช่ครับเรามีนายกเรามีรัฐมนตรีเราก็ต้องขันน็อตขันเกลียวให้ระบบเหล่านี้มันเดินไปได้ มาถึง Digital Wallet ครับผมเรียนว่าเดี๋ยวคุณหมายอาจจะรีบดูมันยังไม่ทันทราบว่าเอ่อเรายังปรับเปลี่ยนจริงๆครับ ถามว่าทำไมไม่ทำอย่างที่เราหาเสียงไว้ เพราะว่าพอเราเข้าไปถึงเนี่ยนะครับเรามีการตั้งคณะกรรมการ แล้วเรารับฟังเสียง ของทุก ส่วนร่วม เราฟังเสียงของคุณไหมครับ เราฟังเสียงที่คุณไหมติตินว่าแบบนี้ทำไม่ได้นะมันจะผิดพรบ ยี่สิบแปดเอ่อข้อยี่สิบแปดนะว่าไปเราไม่ได้ท่านนายกไปฟัง ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับสภาพัฒน์ แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า เราก็เลยต้องปรับก็เราต้องเปลี่ยน นะครับแล้วประชาชนใช้ได้หกเดือนจริงครับ แต่หลังจากนั้นประชาชนใช้ไม่ได้ครับคนที่ใช้ได้คือร้านค้าที่จ่ายแวต เพราะเราต้องการแวตหมุนในตลาด ไม่ใช่ประชาชนใช้ได้แล้วมันเพราะฉะนั้นความที่เรายังหวังนะครับว่าไม่ทราบบางคนอาจจะบอกเป็นพายุหมุนอย่างน้อยครับพี่น้องประชาชนเป็นเครื่องมือในการช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจโดยมี หนึ่งหมื่น บาทร่วมกันใช้ภายในระยะเวลา หก เดือนยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับ ส่วนซอฟต์พาวเวอร์ครับที่บอกว่าฝึกตามโรงเรียนอันนี้เป็นโรงเรียนช่วงเสาร์อาทิตย์ครับคือเราไม่มีสถานที่เราใช้ ทุกภาคส่วนของของหน่วยงานรัฐนะครับที่มารวบรวมแล้วก็เราออกไปถามหาพี่น้องประชาชนว่าใครสามารถมีความสามารถอะไร ผมเรียนว่าบางคนยังคุณหมายพูดถูกครับบางคนยังไม่เข้าใจคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ เหมือนเมื่อปี สองพันห้าร้อย ผมเดาว่าน่าจะ สี่สิบสี่ ที่มีคำว่าซอฟต์แวร์เข้ามาในประเทศไทย หลายคนก็งงว่ามันคืออะไรแม้กระทั่งพจนานุกรมในขณะนั้นที่เขามาแก้ตอนหลังนะครับเขาแปลว่ามันคือคำว่าละมุนพัน ซึ่งยิ่งแปลเป็นไทยมันยิ่งงงและผมเชื่อว่าวันนี้ซอฟต์พาวเวอร์ก็เป็นลักษณะนั้นนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆมันคือพลัง อะไรบางอย่างที่ทำให้วัฒนธรรมของเราเข้าไปอยู่ ใน จิตใจของคนต่างชาติ แล้วเราจะเสพซอฟต์พาวเวอร์ได้ทางไหนก็คือทางโสตนะครับตาหูจมูกปากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อซีรีส์เกาหลีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมต่างๆนะครับแต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งครับมันก็จะเข้าใจครับวันนี้ว่าคืออะไรและเราพยายามครับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ถ้าไม่ใช่อยู่ใน ถ้าถ้าอยู่ในประเทศจริงเขาไม่เรียกซอฟต์พาวเวอร์นะคุณหมาย จริงๆมันต้องไปเป็นนโยบายต่างประเทศ อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆครับ ชานมไข่มุก นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของไต้หวันเขา เขาทำรายได้มหาศาล เกาหลีเนี่ยครับ รัฐบาลเกาหลีเนี่ยอุดหนุนเงินมหาศาลที่จะให้ ฝ่ายหนังอะไรก็ดีครับเขามีนโยบายออกมาเลยว่าปีนี้ต้องโปรเรื่องก๋วยเตี๋ยวของเกาหลีนั้นทุกคนรัฐบาลให้เงินแล้วก็ไปทำ หนังที่เกี่ยวกับบะหมี่เกาหลีทำให้คนอยากกินขึ้นมา อย่างนี้ก็ถึงเรียกซอฟต์พาวเวอร์เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแล้วเวลาครับจะเป็นเครื่องทำให้พี่น้องประชาชนเริ่มเข้าใจนะครับแล้วเชื่อว่ามันจะสามารถนำเศรษฐกิจกลับมาช่วยประเทศได้ครับขออภัยนะครับเกินเวลาไปนิดนึงครับ
ขอบคุณ